สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวแปลงนี้หรือเปล่า โอ้ นี่ก็มาโนดนะครับ ไม่มีที่จะหลบ เกี่ยวแปลงนี้ไหมครับ เกี่ยวของตาแดงนะครับ สักครู่นะจราจรอาจจะติดขัดหน่อยนะครับ เอาลงไงเนี่ย โอ้ ดูวิธีการเอาลงหน่อยนะครับท่านผู้ชม ปุ๊บ เอาไงดี โอ้รถก็ติด เป็นรถของโครงการนะครับท่านผู้ชม เป็นอ่ามาโนด การช่าง ตัวนี้น่าจะเอาเนวสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เบานะเสียก๊อต ดูวิธีการเอาลงหน่อยนะครับ เอาลงยังไงเนี่ย อีแตนมาเลย โอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย เหล็กรางหน้า หนึ่งสองสามสี่ ไปเลย <laughs>
คืนได้ไปปะ นะ เมื่อคืนได้เข้าไปปะ วัดอ่ะ
เสก เสกกัดไปดูเน็ตกาแฟโต <laughs> แห้งเลยบ่
คนเยอะไห เหมือนคืนแรกเลยไง อะไรแล้วคนมันเที่ยวไหนนักหนาวะ
คนอย่างเยอะ <laughs> เมื่อคืนนี้มีเน็ตกาแฟมานะครับ
มันได้ไปอะเรา
<laughs> ไม่มีตีกันนะเสียก็ ไม่มีตีกันนะ
เออมันเงียบไปพักนึงอะ
ก็มันรอเนสขึ้น
อ๋อรอเน็ตนึกว่าจะตีกัน
อ๋อที่มันเงียบไปนะ เออยังว่า
โอ้นี่ต้องเอา
มันเงียบไปพักนึงอะ
อันนี้ไปเกาะกะ รถเกี่ยวก่อนนะครับ
รอเออเกียดสาวแล้วรอ
ต้องเอาลอกไฟฟ้าแล้ว <laughs> โอ้ กว่าจะได้ลงก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าคืองบน้อยนะ โครงการนะครับ ต้องมีงบมาเยอะๆถึงพอพอ ต้องรอเกี่ยวข้าวให้ได้เยอะๆแล้วจะมีซื้อเงินไอ้มีเงินไปซื้อรถเทรลเลอร์นะครับ นี่ ต้องเอาดึงไว้ เอารถเกี่ยวดึงเดี๋ยวเดี๋ยวโซ่รถ ต้องเอาโซ่เกาะตัวนี้ตัวนี้
ไปเลยพี่
แล้วก็ดึงไปปุ๊บ โอเค เออโซ่หลุด
โอ้ยโซ่หลุด
โซ่หลุดอีกแล้ว
เดี๋ยวนะป่ะเนี่ย
ต้องมัดให้มันดีๆหน่อยนะครับ เอ๊ะมัดทำไมเนี่ย ต้องหาของขัดไว้ มาเลย รถติดหน่อยนะครับ ดึงไป เดี๋ยวโซ่ขาด โอ้ ดึงบันไดไปแล้ว อ๋อ ดึงบันไดไปเพื่อที่ว่าจะเอาโซ่ที่เกาะตรงบันไดอันนั้นนะครับ เพราะว่าคนดึงไม่ไหวนะครับ ขี้เกียจสาวลอกปกติต้องสาวลอกเอานะครับ แล้วก็ปลดโซ่ แล้วก็ แล้วก็จะเลื่อนรถไถไปหรือเปล่า อ๋อ จะเลื่อนรถไถไปข้างหน้านะครับ นี่ เลื่อนรถไถไปนิดนึง โอ้ อีกน้อย อีก ไม่ไปอีกเหรอ อ๋อ มันค้าง มันค้าง
อ้าว ได้ยินเสียงนึกว่าลงแล้ว
<laughs> ลงข้างเดียว มันค้าง โอ้
เอาโซ่ออกดิ โซ่น่ะโซ่เข้าใจ
แล้วก็
ก็ต้องเอาขึ้นอีกทีนึง
ขับลง
ขึ้นนี่แน่
อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ
รถไปได้ปะนะ ลงเลยเอารถมารอกันเลย ลงเลย
ลงเลย เดี๋ยวดูตอนลง มาเลย เบาๆนะพี่ โอ้ มอไซค์อย่าเพิ่งไปนะครับ อันตราย เดี๋ยวผมต้องโบกไว้ก่อน เพราะว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ มันขึ้นลงสาลีมันน่ากลัวนะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะคันนี้คันเดียวนะ ทุกคันนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอรถ กำลังขึ้นลงสาลีแบบนี้ พยายาม อย่าเข้าไปใกล้นะครับ เพราะว่าบางที มือ อาอาจจะไปสะดุดพวกคอนโทรล control อะไรเนี่ย มันอันตรายนะครับ โอเค ได้มาได้แล้ว ไปเลยไปเลย ระวังนะเสียก๊อต โอเค เค เรียบร้อย สุดยอดมาก แล้วจอดไว้กันนี่ป่ะเตี่ย หรือว่าเอาไปเก็บอยู่
ต่อไปนี่แหละมั้งไม่น่าจะมีรถ
ฮะ สิบล้อไม่ได้ปะเนี่ยน่าจะได้อยู่มั้งเนาะ โอ้ไปหยอดตรงไหนแล้วเนี่ย ไปโอเคนะครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ